คนค้นคน
แล้วในตู้นี้ล่ะครับ
ตู้นี้ก็คือปอทำตู้ขึ้นมาเพื่อที่ว่าเก็บของที่ได้จากตัวเขาในวันที่เฮลิคอปเตอร์ตก
อ๋อทั้งหมดนี้เป็นของส่วนตัวของติดตัวของปอ
ใช่ค่ะของปอชาย
ที่เก็บมาได้จากที่เกิดเหตุ
ใช่ค่ะ ก็
ครับ
จะมีกระเป๋าตังค์ที่เห็นดำๆคว่ำอยู่เนี่ย แล้วก็พวกเอกสารบัตรต่างๆ ภายในกระเป๋าปอก็เอามาเรียง มีมีสตางค์มีนามบัตรต่างๆ
ครับ
ที่อยู่ในกระเป๋าเขา
อืม
มีสมุดบัญชี อย่างอันนี้คือไอ ไอโฟน
ครับ
ที่แตกๆนะคะใช่ค่ะ
อันนี้คือโทรศัพท์ที่แตกๆนี่คือ
แล้วก็นี่ iPad บัตเตอร์ แล้วก็จะมีพระ
อ๋อ iPad ครับ
พระที่ติดตัวปอชาย
พระ ที่นี่ที่ห้อย
อ๋อ dog tag ค่ะ dog dog tag ค่ะ
เขาเรียกด็อก แท็ก
ก็จะเป็นข้อมูลของนักบิน
ครับ
ก็จะเป็น
ครับ อืม
พวก ไอ ดี พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะของเขากรุ๊ปเลือด
ครับ
แล้วก็จะเป็นรูป
แต่ว่าที่สำคัญก็คือนี่นะครับรูปนี้
ใช่ค่ะ รูปนี้จะเป็นรูปที่ปอชายชอบมาก สามีปอก็ไปจัดแจงล้างมา
อ่า
แล้วก็บอกว่าพกไว้คนละรูป
ครับ
บ้านนี้จะโบราณโบราณเนี่ยค่ะ พกรูปแล้วก็เขียนหลังรูปกัน
ครับ ครับ
ก็พอได้พอได้ติดตัวมา ก็คือปอพกหนึ่งรูป ปอชายหนึ่งรูป เนี่ยคือรูปที่ติดตัวเขา
ครับ
ซึ่งมันโดนน้ำมันเครื่องโดนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอันนี้คือรูปที่อยู่ติดกับตัวปอในวันที่เครื่องบินตก
ใช่ค่ะ ใช่ แต่อันนี้ก็คือรูปที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ปอ
ครับ ครับ
ซึ่งหลังรูปเนี่ยปอชายเขาก็จะเขียนว่า รักและคิดถึงเสมอเชื่อใจเรานะ
ครับ
ปอหนึ่ง ซึ่งยุคนี้มันก็ค่อยไม่ค่อยมีนะ
อืมครับ
<laughs> อารมณ์อารมณ์นี้แหละ ก็ปอก็บอกว่า
อ่า
อืม ปอชายเขาจะบอกกับปอเสมอว่าเขาเป็นคนที่พูดน้อย แล้วก็จริงๆเขาชอบเขียน
ครับ
เพราะว่าเวลาเขียนเนี่ยมันเหมือนมันผ่านการคิด
อืม
แล้วมันได้เรียบเรียงอะไรออกมา
ครับ
มันทำให้ชีวิตมันช้าลง อะไรที่ล้อหรือตัดสินใจพูดออกไปเลยเนี่ย บางทีมันไม่ได้ผ่านการคิดแล้วมันมีผลกับคนฟัง
บางทีมัน ไม่ได้กลั่นกรอง ครับฮะ
เขาก็ใช้วิธีเขียนตลอด แม้แต่ตอนแบบงอนกันหรือง้อกัน แล้วก็จะใช้เขียน
ครับแล้วอันนี้เขียนว่ายังไงครับ
อ๋อ อันนี้เป็นลายมือปอค่ะ
ครับ
ปอบอกว่าสองรูปนี้เหมือนกันค่ะ ปอชายชอบภาพนี้มาก เขามอบให้ปอเก็บไว้รูปนึง อีกรูปเขาเก็บไว้กับตัว ปอได้รูปนี้คืนในสภาพนี้ หลังจากเฮลิคอปเตอร์ตกและเขาจากปอไปตลอดกาล สิ่งเดียวที่ปอชายทิ้งไว้ให้ปอหญิงมีลมหายใจอยู่ต่อได้คือความทรงจำ ซึ่งปอชายบอกว่าคือสมบัติที่มีค่าที่สุดของมนุษย์
ความทรงจำคือสมบัติที่มีค่าที่สุดของมนุษย์
ใช่ ซึ่งที่เขาทิ้งความทรงจำไว้ให้ปอมากมายเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือของเขา ไดอารี่ ภาพถ่ายเรื่องราวเนี่ย แล้วความทรงจำการประพฤติปฏิบัติตัว ที่เขาอยู่กับเราตลอดเวลาการดูแลใจใส่เนี่ย ที่ปอบอกว่า ที่ปอชัยเขาบอกว่า ตัวเองความทรงจำมันคือสมบัติที่มีค่าที่สุดของมนุษย์เนี่ย คือมันจริงทุกคำ เพราะว่า พอถึงที่สุดในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เลี้ยงลมหายใจปอได้เนี่ยมันคือความนับถือตัวเองมันคือสิ่งดีๆที่เขาทำให้เรามันไม่ใช่เงินทองมันไม่ใช่สมบัติพัสถานมากมายซึ่งมันคือวัตถุ แต่มันคือสิ่งที่เป็นคุณค่าทางจิตใจซึ่งจริงๆคนเรามันขับเคลื่อนได้เนี่ยเพราะใจนะคะ ซึ่งปอก็บอกว่าไอ้ความทรงจำเนี่ยมันมันต่างจากความจำ ตรงที่ว่า สิ่งที่ปอใช้ให้ปอเนี่ยคือความทรงจำความจำมันใช้สมองจำพี่แต่ความทรงจำมันใช้หัวใจจำอะไรก็ตามที่มันเข้าไปนั่งอยู่ในใจแล้วเนี่ยให้ตายมันก็ไม่ลืม
ตัวเอง เราขอโทษนะครับ เราอยากร้องเพลงนี้ให้ตัวเองฟังนะ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก
เขา สร้างให้ปอลึกขนาดนี้ มันก็ต้องแบบเนี้ยมันต้องไปต่ออย่างเดียว หยุดไม่ได้ ปอถูกทฤษฎีตราหน้าตั้งแต่แรกๆตั้งแต่ปอชายยังไม่เผา ว่าเดี๋ยวก็มีใหม่ซึ่งไม่ผิดนะคะซึ่งไม่ผิดที่เขาจะคิดอย่างนั้นเป็นเรื่องปกติมาก
อืมครับ
แต่ว่าปอเองเนี่ยชัดเจนในใจตั้งแต่ต้นแล้วว่า หน้าที่เมียคือมันต้องไปต่อจนหมดลมหายใจเพราะเราเลือกแล้ว ไม่ใช่ร่วมสุขก็ต้องทุกข์แบบนี้ก็ต้องร่วมกันด้วยปอก็จะคิดอย่างนี้ตลอดว่าปออยู่ได้แน่นอนมันต้องอยู่ ปอใช้ชีวิตเหมือนเดิมเหมือนเดิมจริงๆ ตั้งแต่วันที่ปอชายจากไปปอไม่เคยรู้สึกว่าเขาห่างตัวเลย การที่ปอพาลูกเขาไปไหนเนี่ยมันเป็นแค่ว่า ทำให้ปอรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาเพิ่มขึ้นเท่านั้นการที่ว่าเราปอพาลูกเขาไปด้วยเนี่ยเวลาอยู่ปอนึกอยากจะพูดกับเขาเนี่ย ปอไม่ต้องพูดลอยๆขึ้นมาปอสามารถหยิบรูปเขามาแล้วก็บอกตัวเองถึงตรงนี้แล้วนะตรงนี้ที่ที่เราอยากมาด้วยกัน ตรงนี้ที่ที่เราเคยมาด้วยกันไงที่ที่เราชอบ ก็คือมาด้วยกันเหมือนเดิมอะค่ะมันไม่ได้เป็น เป็นเรื่องผิดแปลกอะไรสำหรับปอคือปอก็พาคนรักของปอไปซึ่งถ้าเขามีชีวิตอยู่เราก็ไปแบบนี้ก็ก็เหมือนกับว่าอะไรที่เคยคุยกันไว้ที่ยังไม่ได้ทำด้วยกันที่ยังค้างคาอยู่เพราะว่าเวลาของปอที่จะอยู่ด้วยกันมันมีจำกัด ปอก็ทำต่อก็รันต่อเท่านั้นเองจริงๆแล้วคนเราเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยหัวใจอยู่แล้วค่ะพี่ มันไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยร่างกายที่แข็งแรงหรอกต่อให้ร่างกายมันอ่อนแอแต่ใจมันสู้เนี่ยมันพาตัวไปได้ เวลาเพราะฉะนั้นปอต้องมีที่ที่จะเติมพลังตัวเองที่ที่เติมพลังของปอเนี่ยนอกจากที่แกลเลอรี่นอกจากที่ในห้องนอนแล้วเนี่ย ก็คือสถานที่ที่เราเคยไปด้วยกันซึ่งการที่เราไปนั่งอยู่เฉยๆ ห้านาทีสิบนาทีเนี่ย แค่นั้นมันเพียงพอแล้วที่ทำให้ปอไปต่อได้ ตัวเองกราบพระด้วยกัน สิ่งที่ปอทำหลังจากวันที่ปอชายไม่อยู่เป็นต้นไปเนี่ยปอเชื่อว่าสามีของปอเป็นคนดี เขาจะต้องได้อยู่ในภพภูมิที่ดีซึ่งตัวปอเองเนี่ยกำลังทำความดีเพื่อจะทำให้ทันเขา ให้ศีลเราเสมอกันศรัทธาเสมอกันจาคะปัญญาเสมอกันวันนี้ข้างหน้าเราคงมีโอกาสได้มาไหว้พระด้วยกัน ที่นี่ ที่เป็นกายเนื้อสัมผัสกันได้อีกครั้งหนึ่งปอก็คิดแบบนี้ อีกที่หนึ่งก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำพระงาม อ่างเก็บน้ำจะอยู่ในค่ายที่ศูนย์การบินซึ่งเป็นบ้านที่เราพักด้วยกันตอนแต่งงาน ก็จะใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นเยอะ ความทรงจำที่นั่นเรามีด้วยกันค่อนข้างมากที่อ่างเก็บน้ำ ที่ตรงนั้นก็คือที่เติมพลังให้ปอเหมือนกัน ว่า เวลาปอไปเดินในอ่างเนี่ยปอก็พูดคนเดียว ตัวเอง วันนี้เราพามาอ่างเก็บน้ำนะ พูดคนเดียวแต่ปอรู้ว่าปอพูดกับเขามันไม่ได้เป็นความรู้สึกเหงา ไม่ได้เป็นความรู้สึกอ้างว้างแต่มันเป็นความรู้สึกว่าเรามาด้วยกันมันมันกลับว่าเดี๋ยวกลับไปปอจะมีแรงมีพลังทำอะไรให้ปอใช้ได้เยอะเลย
เนี่ยพี่เห็นมุมนี้เขียนว่าสถานที่เตรียมจัดแสดง
หุ่นเหมือน
หุ่นเหมือนปอหญิงปอชาย
ค่ะก็เหมือนกับว่า
ตรงนี้จะมีอะไรฮะในวันข้างหน้า
ตรงนี้ก็จะวางหุ่นขี้ผึ้งเราสองคนที่
ครับ
ให้ปอให้พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยที่นครปฐมทำ ขึ้นมาก็เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็จะยกทั้งโซฟาแดงค่ะซึ่งมีเราสองคนนั่งอยู่
ครับ
มาวางที่นี่นี่ก็จะเป็นโซฟาก็คือโซฟาที่เรานั่งในบ้านด้วยกันนี่แหละค่ะ
คือโซฟาตัวนี้
ใช่
เป็นโซฟาที่
ปอชายจะนั่งเล่นกีตาร์
ปอชายนั่งเล่นกีตาร์เป็นประจำ
ประจำ
และโซฟาตัวนี้แหละ ที่จะมาอยู่ตรงนั้น
ใช่ค่ะพี่
ครับอืม
ก็คือจะวาง
ครับ
ทั้งปอหญิงและปอชายคือเราจะนั่งอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมซึ่งปอต้องการให้มันเหมือนบ้านปอชายเพราะฉะนั้นเข้ามามันต้องเจอเจ้าของบ้านนั่งอยู่